พี่เมย์บ๊ายบายนะ
สวัสดีเช้าวันหยุดค่ะ แต่วันนี้นะคะ โรงเรียนไม่หยุดจ้า แม่ก็เลยต้องตื่นมาทำกับข้าวให้พี่เมย์นะคะ เป็นเมนูที่แม่ถนัดมากเลยนะคะ เป็นเมนูไข่ดาวค่ะทุกคน ช่วงเช้าแม่ก็จะนึกอะไรไม่ออกนะคะ แต่ก็เอาเมนูง่ายๆนี่แหละค่ะที่พี่เมย์เขาชอบทานนะคะ ชุดพร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปเรียกพี่เมย์กันค่ะทุกคน แต่พี่เขาดันตื่นก่อนแม่นะคะ วันนี้
ตื่นแล้วเหรอ
หลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จนะคะ แม่ก็จะทาโลชั่นกันแดดให้พี่เมย์เหมือนเดิมนะคะ เป็นโลชั่นอองฟองนะคะ เป็นโลชั่นกันแดดสำหรับน้องๆนะ หลังจากดูแลพี่เมย์เสร็จแล้วนะคะ แม่ก็มาดูแลตัวเองบ้างนะคะ วันนี้แม่แปรงฟันด้วยยาสีฟันขิงขิงค่ะทุกคน เป็นยาสีฟันที่ช่วยเรื่องฟันขาวช่วยลดคราบเหลืองและคราบหินปูน ยาสีฟันขิงขิงเขามีฟลูออไรด์ถึง หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม ช่วยเรื่องฟันขาวและลมหายใจหอมสดชื่นด้วยนะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ แม่ก็จะล้างหน้าด้วยสบู่เทอริสค่ะ เป็นสบู่สูตรไข่ขาวที่ช่วยลดปัญหาสิวนะคะ ความมันบนใบหน้ากระชับรูขุมขนทำให้หน้าขาวกระจ่างใสด้วยนะทุกคน ถึงเวลาที่พี่เมย์จะต้องไปแล้วนะคะ นี่ค่ะแม่ก็ให้พี่เมย์ไปกับรถตู้ของโรงเรียนนะคะ ทุกวันเลย แต่วันนี้มีเวลาได้ส่งแม่นี่ดีใจมาก